คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เค้าแอบกังวลอะไรในเรื่องของคุณ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เค้าแอบกังวลว่า ถ้าตอนนี้เขาจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณจะยังฟังเขาอยู่หรือเปล่า คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่พูด ไม่แสดงจากใจที่แท้ทรูเนอะ ทีเนี้ยตอนนี้เขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> คุกกี้เสียงไทย <laughs> นั่นแหละเขาแอบมองคุณนะคะ จากด้านหลังแอบดูท่าที แล้วก็แอบคิดว่า ถ้าฉันพูดไปเนี่ย เธอจะฟังฉันไหม หรือเธอจะไม่ฟังฉันแล้ว แต่คราวนี้ฉันจะพูดจริงๆแล้วล่ะนะ พูดมาเถอะ ขอให้มีปากเถอะ เขาแอบกังวลอะไรนะ ในเรื่องของคุณ เราจะจบกันอย่างนี้จริงๆใช่ปะ คือบางเคสที่แบบว่ามันแตกหักเสียหายร้าวรานนะคะ เราจะพังจริงๆเหรอ จะแตกกันอย่างนี้จริงๆเหรอ หรือถ้าไม่ใช่เคสที่แตกหักเสียหายร้าวรานก็คงบอกว่า กลัวที่ความสัมพันธ์จะกระทบกระทั่งกันหรือเปราะบาง เพราะว่าถ้ากระทบกระทั่งกันเนี่ย เราต้องแยกจากคุณเนี่ย มันก็คงจะเป็นอะไรที่ไม่โอเค ไม่ดีต่อใจเลย เขาแอบกังวลอะไรนะ ในเรื่องของคุณ ก็แอบกังวลว่าตอนเนี้ยคุณดูมุ่งมั่นกับการใช้ชีวิตมากเลยนะคะ คุณดูมุ่งมั่นตั้งใจทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และในความมุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ เดินต่อไปข้างหน้าของคุณเนี่ย คุณจะยังอยากมีเขาอยู่ปะ หรือคงไม่แล้วสินะ แล้วก็ถ้าเขาแบบคราวนี้เขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย จริงๆจังๆในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะยังโอเคไหม คุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่ปะ คุณจะเห็นความตั้งใจของเขาไหม เขาแอบกังวลอะไรนะ ในเรื่องของคุณ คุณจะยังอยากจับมือเขาไหม หรือคุณจะปล่อยมือเขาไปแล้ว ถ้าเขาจะรั้งคุณไว้ คุณจะอยู่หรือเปล่า หรือคุณจะไป เขาแอบกังวลอะไรนะในเรื่องของคุณ ตอนนี้ในความนิ่ง สงบ สยบความเคลื่อนไหวของคุณ คุณอาจจะมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักษาจิตรักษาใจนะคะ จัดวางอารมณ์ตัวเองได้ดีเนาะ นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ร้อนเหมือนเมื่อก่อนได้แหละ แต่ก่อนคุณอาจจะแบบร้อนนะคะ เต้นในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คุณสงบลง และในความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวคุณเนี่ย ความกังวลก็คือ เขาไม่รู้คุณคิดอะไรอะดิ ในความสงบนั้นนะคุณคิดอะไรอยู่ คิดเกี่ยวกับเขาปะ เขาแอบกังวลอะไรนะในเรื่องของคุณ แอบกังวลแอบห่วงนะ อุ้ย แอบห่วงสุขภาพคุณนี่แหละว่า ตอนนี้คุณสบายดีไหม คุณโอเคไหม คุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า และก็แอบกังวลว่า แล้วถ้าเกิดเขาไม่สบายล่ะ ถ้าเกิดเขาต้องการกำลังใจอ่ะ คุณจะยังอยากจะให้กำลังใจเขาไหม คุณจะมาดูแลเขาหรือเปล่า เขาแอบกังวลอะไรนะในเรื่องของคุณ แอบกังวลว่าคุณน่ะ ไปสร้างสัมพันธภาพใหม่ๆหรือยัง ไปคุยกับคนใหม่ๆแล้วหรือยัง เปิดใจให้ใครแล้วหรือยังนะคะ หรือถ้าเป็นเคสที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะ ก็แอบกังวลว่าคุณจะไม่มีแอบคุยกับใครใช่ไหม <laughs> อาจจะเป็นคนขี้ระแวงอะค่ะ เขาแอบกังวลอะไรนะในเรื่องของคุณ แอบอยากรู้เรื่องคุณมากค่ะ กังวลหลายเรื่อง เพราะบางคน บางกรณี เขาก็อาจจะแอบไปหานะคะ ไปแอบไปเปิดไพ่ แอบไปหาหมอดู แอบไปค้นหาคำตอบในเรื่องของคุณด้วยแหละ เอ๊ะ หรือเป็นคุณ นะคะ หรือ คือแอบอยากรู้เรื่องราวของคุณน่ะ ถ้าตอนนี้ไม่ได้คุยกันน่ะ แอบอยากรู้เรื่องราวของคุณ ผ่านไพ่ ผ่านการดูดวงก็ได้ค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะ เขาแอบกังวลอะไรนะในเรื่องของคุณ เขาแอบกังวลว่าตอนนี้คุณจะยังเห็นเขาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตหรือเปล่า หรือคุณไม่เห็นเขาเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตแล้วเนาะนะคะ คือมันอาจจะเป็นแบบ มันมีคำว่าสิ่งวิเศษในนี้ด้วยล่ะนะคะ คุณอาจจะเคยเห็นคำว่าเราก็เป็นสิ่งวิเศษเป็นของขวัญเป็นสิ่งดีในชีวิต แต่ตอนนี้คุณจะยังคิดเหมือนเดิมไหม นะคะ และ คือบางคนที่เข้ามาดูในนี้ค่ะ อาจจะมีความ นอกจากจะมาชอบดูดวงแล้ว ดูหมอต้องดูสิ เพราะไม่งั้นคงไม่มาดู Random Pick a Card ใช่ไหม บางคนก็เป็นหมอดูด้วยกันนี่แหละ <laughs> เป็นคนที่เปิดไพ่ให้คนอื่นนะคะ สิ่งที่เขาแอบกังวลก็คือ ถ้าเขาจะขอให้คุณเปิดไพ่ให้เขาอ่ะ คุณจะเปิดให้เขาหรือเปล่า คุณจะคิดค่าครูแพงไหมอ่ะ ถ้ามาที่ฉัน ฉันคิดแพงจ้ะ <laughs> ก็เป็นไปได้เนาะนะคะ อันนี้ขำๆ จริงๆไม่ขำนะ เพราะว่าบางคนน่ะ คนที่เข้ามาดูอ่ะ อาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมอจริงๆ แล้วก็คนที่คุณดีว่ะ ที่เขากังวลเรื่องของคุณอ่ะ เขาอาจจะอยากมาแอบมาเปิดไพ่กับคุณ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ จะอยากเปิดให้เขาหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะหาเรื่องมาคุยกับคุณ โดยอาศัยให้คุณเปิดไพ่ให้ คุณจะเปิดให้เขาไหม เปิดไปเลยค่ะ คิดค่าครูเขาแบบเอ็กซ์ตร้าไปเลย <laughs> ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นกัน แหมอย่างนี้ก็ได้เหรอ คือนะคะ คุณบอกเขาไปเลย กล้าปะล่ะ มาดูซิ แต่แน่ๆล่ะ เขาต้องมาแอบดูเรื่องคุณแหละ I'm on the way back to you ฉันกำลังอยู่บนเส้นทางที่กำลังจะกลับมาหาเธอนะ จะเปิดประตูรับฉันไหม How could you forget me? เธอลืมฉันได้อย่างไร I feel so lost without you เขารู้สึกสูญเสียเสียศูนย์เมื่อไม่มีคุณนะคะ ถ้าเขาโทรมา ถ้าเขาทักมาให้คุณดูดวงเนี่ย คุณจะดูให้เขาไหม นี่แม่หมอยังสงสัยนะ ในนี้ต้องมีใครที่ต้องเป็นแม่หมอพ่อหมอแน่เลย หรือเปล่าพลังงานเนี่ย